สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็มาพบกับช่องเรียนคณิตกับครูอาริยานะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนเกี่ยวกับชนิดของมุม เด็กๆลืมหรือยังเนาะถ้ายังไม่ลืมเชิญรับชมรับฟังเลยค่ะ
มุมเกิดจากเส้นตรงหรือรังสีสองเส้นที่มีจุดปลายเป็นจุดเดียวกัน เรียกจุดนั้นว่าจุดยอดมุม และเรียกรังสีแต่ละเส้นว่าแขนของมุม น้องๆรู้วิธีการเรียกส่วนต่างๆของมุมกันไหมเอ่ย โดยปกติแล้ว มุมจะมีอักษรสามตัวกำกับอยู่ตรงจุดยอดมุมและแขนของมุมทั้งสองข้าง โดยเราจะเรียกตามตัวอักษรเหล่านั้นครับ มุมที่น้องๆจะได้เรียนกันมีอยู่ทั้งหมดห้าชนิดครับ เรามารู้จักกับมุมฉากกันก่อนเลยนะครับ มุมฉากเป็นมุมที่มีขนาดหนึ่งมุมฉาก เราสามารถเรียกชื่อมุมได้โดยดูจากตัวอักษรที่กำกับจุดยอดมุมและแขนของมุมทั้งสองข้าง เช่น มุมฉากนี้มีชื่อว่ามุม เอ บี ซี มุม ซี บี เอ หรือมุม B แขนของมุมคือ รังสี บี เอ และรังสี บี ซี และมีจุดยอดมุมคือจุด B ครับ นอกจากมุมฉากแล้วยังมีมุมตรงซึ่งเป็นมุมที่มีขนาดสองมุมฉาก เมื่อน้องๆรู้จักกับมุมฉากและมุมตรงกันแล้ว คราวนี้เรามาดูมุมชนิดที่สามกันครับ มุมที่น้องๆเห็นอยู่นี้คือมุมแหลม ซึ่งเป็นมุมที่มีขนาดน้อยกว่าหนึ่งมุมฉาก มุมต่อมาคือมุมป้าน เป็นมุมที่มีขนาดมากกว่าหนึ่งมุมฉาก แต่น้อยกว่าสองมุมฉาก และสุดท้ายมุมกลับ คือมุมที่มีขนาดมากกว่าสองมุมฉาก แต่น้อยกว่าสี่มุมฉากครับ
เป็นไงบ้างคะ พอจะจำหรือทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของชนิดของมุมได้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆเริ่มจำได้บ้างแล้ว คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย